กราบครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน คาถานี้เป็นของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท เป็นคาถาเมตตามหานิยม หญิงเห็นรัก ชายเห็นหลง ท่านว่าใช้เสกเป่าสามคาบ ภาวนาได้สารพัด เป็นเมตตามหานิยมดีนักแล ให้ตั้งจิตบอกเล่าหลวงพ่อก่อนจะท่องบนคาถา ขอให้ท่านนำดอกไม้มาจบสักการะต่อหน้าพระพุทธรูป เพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ ให้ระลึกนึกถึงหลวงพ่อกวย ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคำไหว้ครู บูชาธูปเทียน แล้วกราบลงสามหน แล้วจึงท่องคาถาบทนี้ คาถาให้ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมราศีกูเอ๋ยจงมาเป็นอาจสีทาวาสมาเป็นเกียรติสีชายมาเป็นช่วง หญิงชายทั้งปวงรักกูไม่รู้วายด้วยราศีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพระพรหมหญิงเห็นรักชายเห็นทักกูอยู่ทุกเมื่อไม่เบื่อแต่สักวันโอมหญิงชายทั้งหลายมารักกูสวาหะ โอมราศีกูเอ๋ยจงมาเป็นอาจสีทาวาสมาเป็นเกียรติสีชายมาเป็นช่วง หญิงชายทั้งปวงรักกูไม่รู้วายด้วยราศีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพระพรหมหญิงเห็นรักชายเห็นทักกูอยู่ทุกเมื่อไม่เบื่อแต่สักวันโอมหญิงชายทั้งหลายมารักกูสวาหะ โอมราศีกูเอ๋ยจงมาเป็นอาจสีทาวาสมาเป็นเกียรติสีชายมาเป็นช่วง หญิงชายทั้งปวงรักกูไม่รู้วายด้วยราศีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพระพรหมหญิงเห็นรักชายเห็นทักกูอยู่ทุกเมื่อไม่เบื่อแต่สักวันโอมหญิงชายทั้งหลายมารักกูสวาหะ โอมราศีกูเอ๋ย จงมาเป็นอาจสีทาวาสมาเป็นเกียรติสีชายมาเป็นช่วง หญิงชายทั้งปวงรักกูไม่รู้วาย ด้วยราศีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพระพรหม หญิงเห็นรักชายเห็นทักกูอยู่ทุกเมื่อ ไม่เบื่อแต่สักวัน โอมหญิงชายทั้งหลายมารักกูสวาหะ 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 โอมราศีกูเอ๋ย จงมาเป็นอาจสีทาวาสมาเป็นเกียรติสีชายมาเป็นช่วง หญิงชายทั้งปวงรักกูไม่รู้วาย ด้วยราศีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพระพรหม หญิงเห็นรักชายเห็นทักกูอยู่ทุกเมื่อ ไม่เบื่อแต่สักวัน โอมหญิงชายทั้งหลายมารักกู โอมราศีกูเอ๋ย จงมาเป็นอาจสีทาวาสมาเป็นเกียรติสีชายมาเป็นช่วง หญิงชายทั้งปวงรักกูไม่รู้วาย ด้วยราศีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพระพรหม หญิงเห็นรักชายเห็นทักกูอยู่ทุกเมื่อ ไม่เบื่อแต่สักวัน โอมหญิงชายทั้งหลายมารักกูสวาหะ โอมราศีกูเอ่ย จงมาเป็นอาจสีทาวาส มาเป็นเกียรติสีชายมาเป็นช่วง หญิงชายทั้งปวงรักกูไม่รู้วาย ด้วยราศีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพระพรหม หญิงเห็นรักชายเห็นทักกูอยู่ทุกเมื่อ ไม่เบื่อแต่สักวัน โอมหญิงชายทั้งหลายมารักกูสวาหะ